คุณย่า
ให้คุณย่าไปซื้อขนม
คุณย่าขา
ค่ะ
คุณย่าอวยพรให้พรพี่ยุ้ยก่อน พี่ยุ้ยพามาเที่ยวแล้ว อวยพรพี่ยุ้ยก่อน
ไหนพี่ยุ้ย
นี่ไง
อ๋อคนนี้เหรอชื่อยุ้ยโอ้ขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อวยพรพี่ยุ้ยก่อนขอให้พี่ยุ้ย
ขอให้พี่ยุ้ยดวงดีเฮนดีเฮนไหลมาเทมาค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไข้ไม่สบายอย่าเป็นเลยนะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
คิดคิดสิ่งใดบอกก่อน
คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะ
อ่าพี่ยุ้ย
ขอบคุณนะคะคุณย่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ยุ้ยพามาเที่ยวแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค พี่เกขอขอบคุณพี่ยุ้ยนะคะ อ่า ที่วันนี้พามา take care นะคะ พาคุณย่ามา take care พาคุณย่ามากินนู่นกินนี่หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ อ่า นะคะกราบขอบพระคุณพี่ยุ้ยจริง ๆ นะคะ บุญคุณนี้จะไม่ลืมเลยนะคะ อ่า โอเค เอาบ๊ายบายพี่ยุ้ยก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
หอมแก้มไหมหอมแก้มไหม
ขอหอมทีนะคะ
หอมดิ
ค่ะ โชคดีดวงดีนะ
ค่ะ
โอเค ไปขึ้นรถ
ขอบคุณค่ะ
จุ๊บจุ๊บ